Yourself and rise, rise, make them remember you.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาสปอยมังงะโบรูโตะตอนที่ 55 นะครับผมก็ได้มีหลุดออกมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากรู้กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการสปอยถ้าใครไม่ชอบสปอยเนี่ยสามารถกดปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหน้าปกก่อนเลยหน้าปกในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าปกของโค้ดนะครับผมซึ่งเป็นกลุ่มคาระคนสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้ขึ้นปกด้วยนะก็ถือว่าเท่มากๆนะครับผมสำหรับโค้ดซึ่งแน่นอนนะครับว่าหน้าปกเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นไปมากนะครับและเนื้อหาในสปอยครั้งนี้เนี่ยก็จะมีอยู่2ฝั่งด้วยกันหลักๆนะครับก็จะเป็นฝั่งของนารูโตะแล้วก็ฝั่งของอินจิกินะครับแต่ไหนๆรูปหน้าปกเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นรูปของโค้ชแล้วนะครับผมก็ต้องไปเลือกทางฝั่งของกลุ่มคาระก่อนเลยนะเดี๋ยวเราจะไปทางฝั่งของอินจิกิก่อนตอนนี้เนี่ยอินจิกิเนี่ยเขาก็ได้หายตัวไปใช่ไหมครับจากตอนที่แล้วโค้ชเนี่ยเปิดตัวมาเขาก็นั่งอยู่ไอ้บนแท่นที่คุม10หางอยู่นะครับซึ่งนั่งแบบว่าอารมณ์นี่เซ็งมากนะครับนอนพลิกไปพลิกมารู้สึกเบื่อหน่ายมากๆเลยแต่ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยมือของโค้ชเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของคามะนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าในอนิเมะเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าโค้ชเนี่ยมีตาสัญลักษณ์เหมือนคาวากิเลยซึ่งแน่นอนนะครับว่ายืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าโค้ชเนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นภาชนะของอินชิกินั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอินชิกิเนี่ยก็ได้โผล่มานะครับและก็ได้พูดขึ้นมานะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดเนื้อหาที่อินชิกิเนี่ยพูดกับโค้ชนะครับเราต้องขอบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นการแปลแบบคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวรอการยืนยันจากมังงะตัวเต็มในวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับค่อยปักใจเชื่อแต่ตอนนี้เนี่ยทางฝรั่งแล้วก็ในทวิตเตอร์เนี่ยเขาได้แปลออกมาคร่าวๆนะครับผมก็ทำการแปลออกมาให้เพื่อนๆได้ฟังแบบคร่าวๆเอาแบบเกินๆนะครับเรียกน้ำย่อยกันไปก่อนละกันนะครับหลังจากที่อินจิกิโผล่มาเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าโค้ชข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์และเป็นที่รักและหลังจากนั้นนะครับเขาก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าคามะสีขาวที่ไม่มีภาชนะมันเป็นมรดกของฉันกับนายในรูปแบบพลังที่บริสุทธิ์โค้ดคามะสีขาวนี้จะทำให้นายสืบทอดเจตจำนงของโอซูซูกิไม่ช้าจิตวิญญาณของฉันจะหายไปแต่เจตจำนงของโอซูซูกิจะไม่มีวันหยุดยั้งและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่า กินผลไม้จักระต่ออายุตัวเองโค้ดนายจะกลายเป็นโอซึซึกิคนใหม่จากนั้นก็จะกลืนกินมันชีวิตของดวงดาวทั้งหมดในจักรวาลค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่านายจะกลายเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวโอ้โหค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับสำหรับคำพูดของอินชิกิที่ให้กับโค้ดนะครับผมและเราเนี่ยก็ได้รู้แล้วนะครับว่าทำไมโค้ดเนี่ยถึงได้ถูกไหว้วานให้มาเฝ้าสิบหางเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นภาชนะคนสำคัญของอินชิกิอีกต่างหากนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของอาคาระคามะสีขาวที่เขาพูดถึงด้วยนะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนี่ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งอิชิกินะครับผมที่เขาเนี่ยได้วาร์ปมาหาโค้ดเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปต่อที่ฝั่งของนารูโตะกันบ้างนะครับผมทางฝั่งของนารูโตะเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่านารูโตะเนี่ยจะมีการคุยกับเก้าหางนะครับผมแล้วก็โหมดเบลิออนที่เราเนี่ยเข้าใจกันมาโดยตลอดว่าแลกกับชีวิตของนารูโตะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการลวงของเก้าหางนะครับเพราะว่าเก้าหางเนี่ยได้บอกกับนารูโตะนะครับว่ามีชีวิตที่ดีนะนารูโตะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มสลายหายไปนะครับตัวของนารูโตะเนี่ยก็พยายามที่จะหยุดยั้งเก้าหางเอาไว้นะครับโดยที่เขาเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าเดี๋ยวก่อนคุรมะนะครับแต่ก็ไม่ทันซะแล้วนะครับเพราะว่าเก้าหางเนี่ยได้สลายไปแล้วแต่ก่อนที่จะสลายเนี่ยดูเหมือนว่าเก้าหางเนี่ยจะจำแรงเป็นมือหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับต้องรอยืนยันอีกครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจะมีมือสองข้างเนี่ยมาโอบอุ้มมือของนารูโตะเอาไว้นะครับค่อนข้างที่จะสะเทือนใจมากๆสำหรับฉากนี้นะครับผมและใครที่เป็นแฟนซาสึเกะเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเพราะว่าซาสึเกะเนี่ยมีเพื่อนแล้วเพราะว่าเก้าหางเนี่ยได้สลายหายไปจากตัวนารูโตะนั่นเองนะครับผมนี่ก็ยังไม่ได้ยืนยันอย่าง 100% นะแต่ดูจากภาพแล้วเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่แบบสูงพอสมควรเลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับจากที่นารูโตะเนี่ยได้คุยกับเก้าหางเนี่ยตัวของนารูโตะเนี่ยก็ตื่นขึ้นมานะครับและตัวของโบรูโตะเนี่ยก็พุ่งเข้าไปหาอย่างรวดเร็วนะครับผมและเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงฉันตัวของโบรูโตะก็ด่าให้ด้วยนะครับว่าแต่เท่าโง่และหลังจากนั้นเขาก็กอดพ่อของเขานะครับด้วยความที่ว่าเป็นห่วงพ่อของเขามากๆนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับก็ตัดภาพไปที่โบรูโตะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเปิดประตูมิติอยู่นะครับซึ่งคาดกับที่เราเดาเนี่ยไปแค่นิดเดียวเองเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเคยพูดเอาไว้ใช่ไหมครับว่าตัวของโบรูโตะคาวากิเนี่ยจะร่วมมือกันในการเปิดประตูมิติแต่ณตอนนี้นะครับในตอนนี้เนี่ยตัวของโบรูโตะเนี่ยเขาฉายเดี่ยวเลยนะครับในการเปิดประตูมิติ ซึ่งเราเนี่ยก็เคยได้พูดเอาไว้แล้วนะครับว่าตัวของโบรูโตะเองก็เปิดได้แต่ไม่คิดว่ามันเนี่ยจะระบุตำแหน่งหรือว่า mark ตำแหน่งได้แบบชัดเจนขนาดนี้เพราะว่าหลังจากที่เปิดแล้วแล้วก็วาร์ปกลับมาแล้วเนี่ยก็มาโผล่อยู่บนด่านฟ้าของสำนักงานโฮคาเงะเลยนะครับผมซึ่งมีการระบุตำแหน่งได้ดีมากๆเลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของพวกเขาทั้ง4คนเนี่ยก็กลับมายันหมู่บ้านนะครับแล้วก็ได้มีการพูดขึ้นมาว่า เราได้กลับมาที่หมู่บ้านของเราแล้ว แล้วก็มีคนพูดขึ้นมานะครับว่ายังไงก็ตามแต่ก็ไม่ได้มีเขียนระบุไว้ต่อนะครับเพราะว่าทางทวิตเตอร์เนี่ยเขาก็แปลไว้แค่นี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับผมต้องขอเพิ่มเติมตรงที่โบรูโตะเนี่ยเขาเปิดประตูมิติก่อนนะครับจริงอยู่ที่ตัวของโบรูโตะในตอนนี้เนี่ยเปิดประตูมิติแค่คนเดียวนะครับแต่ตัวของคาวากิเนี่ยก็มีการให้พลังไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูก็คือภาพนี้นั่นเองถึงแม้ว่าคาวากิเนี่ยจะไม่ได้มีอักขระคามะหลุดออกมาเหมือนโบรูโตะก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่าช่วยนะครับก็เอาเป็นว่าช่วยเหลือกันนะครับตามที่เราเนี่ยได้คาดเดาเอาไว้นะครับผมก็ แถๆไปนะครับผมสีข้างถลอกหมดแล้วล้อเล่นนะครับอย่าไปสนใจเลยงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าก็จุดสังเกตในตอนนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับตัวของโค้ดเนี่ยก็มีจุดสังเกตตรงที่ว่าทำไมตัวของอิชิกิเนี่ยถึงบอกว่าเป็นอักขระคามะสีขาวนะครับแล้วก็ตัวของนารูโตะเองนะตอนนี้นะก็ไม่มีหนวดแล้วด้วยนะครับผมหลังจากที่สูญเสียคุรามะไปนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่าอย่าเพิ่งยืนยัน 100% นะครับรอตัวเต็มมาในแอปมังงะพัดเนี่ยและเดี๋ยวเราเนี่ยไปรู้พร้อมๆกันนะครับว่าสรุปแล้วเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่แต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแค่ข้อมูลหลุดออกมาเฉยๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคาวากิที่เพิ่งหลุดออกมาสดๆร้อนๆในตอนที่ผมเนี่ยอัดคลิปณตอนนี้เลยนะครับก็ในเวลา 5 โมงนั่นเองซึ่งส่วนของคาวากิเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าเขาจะลบอักขระคามะของโบรูโตะให้เองนะครับและเขาเนี่ยจะทำอะไรกับมันอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็ถือว่าเป็นพี่ที่รักน้องมากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะช่วยเหลือน้องเขาอย่างโบรูโตะนั่นเองที่ในตอนที่แล้วเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันเหมือนกับจะเป็นพี่น้องกันแท้ๆแล้วนะครับผมเรียกกันพี่น้องอย่างเต็มปากเลยทีเดียวก็เนี่ยแหละครับจะเป็นสปอยที่หลุดออกมาจากมังงะโบรูโตะตอนที่55นั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับผมหรือว่าอยากจะติเตือนแนะนำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ